มัน ทำแบบว่าเอาเงินมาลงในประเทศในแต่ละที่แต่ละต่าง แต่ทำให้เป็น arm twisting เนาะเมื่อกี้มีคนหนึ่งพูดนั่นที่คือแบบมันเหมือนกับ twist แขนของเราให้แบบคุณต้องอยู่ในอานัตของฉัน คุณต้องทำตามฉัน พวกนี้เนี่ยมันคือพอจะเห็นภาพเนาะว่ามันคือ hard power มันคืออำนาจแข็ง ใส่อีกประเทศหนึ่งใช่ไหมครับ ส่วนอำนาจอ่อนก็คนก็พอจะพอเห็นภาพว่า ถ้าเป็นโจเซฟนายนะมันจะมี soft power 1.0 กับ soft power 2.0 เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันเรื่องเกาหลีเนาะ ซึ่งมั่นใจได้ว่าโจเซฟนายไม่ได้ติดตาม Blackpink หรืออะไรหรอก คนที่เขาคิดคำว่า soft power กับของเขาแรกเนี่ยเขาอยู่ที่ IR เขาอยู่ที่ diplomacy เขาอยู่ที่ culture ถ้าใครที่ตามโจเซฟนายตลอดคนที่คิดของคำว่า soft power ขึ้นมาเนี่ยคือแกคิดแค่นี้ แกคิดเหมือนกับว่าตอนหลังสงครามโลกขึ้นมาเนี่ยอเมริกาชอบเชิญให้คนที่เป็นศัตรูไปเรียนหนังสือที่นู่นเยอะๆ ชอบตั้งเหมือนอย่างที่ มี Alliance Française ของฝรั่งเศส มีเกอเทของเยอรมัน มี Japan Foundation ของญี่ปุ่น มีการแบบไปลงทุนช่วยในแต่ละประเทศที่เคยเป็นศัตรูกัน อย่างเช่น USAID อย่างเช่น DEFCO ของยุโรป อย่างเช่น JICA ของญี่ปุ่น อันนี้เนี่ยเป็น หรือการมี CNN มี BBC มี Al Jazeera มี KBS ของเกาหลีที่เดี๋ยวนี้มีหลายภาษา มี TBS ก็คือ Tokyo Broadcasting Company ที่มีทั้งภาษาอังกฤษบ้าง มีภาษาไทยบ้าง คนในตะวันออกกลางเริ่มมีช่องทางทีวี เพราะฉะนั้นนอกจากการทูตธรรมดาเนี่ย ก็จะมีรายการต่างๆ ที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย คิดเหมือนกูเถอะ มันเป็น domination of ideas ผ่านการช่วยเหลือผ่านมูลนิธิผ่านอันนี้คือ soft power 1.0 ที่ โจเซฟนาคิดมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น e-sport ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น เขาชื่ออีตูเด้ป่ะไอ้เครื่องสำอางเกาหลีอะใช่ เฮ้ยผม Gen Y นะ ผมไม่ได้ Gen X ผมเกิด 1980 ไม่ใช่รุ่นเดียวกับสรยุทธ์รุ่นเดียวกับไอติม เป็นปีแรกของ Gen Y นั่นแหละ คือเขาไม่ได้คิดถึงอะไรพวกนี้เนอะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย พอเวลาเรามาพูด soft power กันสมัยนี้เนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องหนังเกาหลีไอ ละครเกาหลี เพลงเกาหลีที่ทำอยากให้เราเที่ยวเกาหลี กินข้าวแบบเกาหลี กินจาจังเมียน ใช้อะไรนะขออีกทีอีตูดี้ อีตูดี้อย่างนี้ใช่ไหมใช้ Face Shop ใช่ไหมครับ มันก็ จะคนละคอนเซปต์กันกับที่โจเซฟนาวคิดไว้ค่อนข้างชัด คราวนี้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะว่า Soft Power 1.0 กับ 2.0 มันต่างกันตรงไหนเนาะ สำหรับผมถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ เอาตามนิยามโจเซฟนาย1.0 เลยนะ ในช่วงที่เขากำลังจะยุบพรรคผมแบบนี้เนี่ย ผม รู้สึกหลงไหล แล้วก็ถูกดูดเข้าไปด้วย สิ่งที่เรียกว่าซิซู ของฟินแลนด์ ซิซูของฟินแลนด์คือวิถีของคน The Finnish Way วิถีของฟินแลนด์ที่จะต้องเด็ดเดี่ยว แม้แต่กระทั่งจะต้องโดดเดี่ยว เพราะว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่หนาวมาก แล้วก็ช่วงกลางวันก็มีน้อย อยู่ข้างๆประเทศมหาอำนาจที่พร้อมที่จะทำลายเขาได้ตลอดเวลา เขาบอกว่ากับไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่ามัน against all odds คือไม่สามารถที่จะเป็น nation ที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ จะเป็น nation ที่มีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกได้เนี่ย มันต้องมีซิซูอยู่ข้างใน ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับฮุกกะของเดนมาร์ก มันคล้ายๆกับลากอมของสวีเดน ตอนนี้ใครพูดมาแล้วตามไม่ทันนี่ Google ดูได้เลยนะครับ หรือเวลาผมถามแล้วถ้าเกิดนั่น Google ได้เลยนี่มันโลกใบใหม่แล้วไม่เหมือนสมัยผมต้องนั่นคือคุณ Google แล้วตอบได้ก็ถือว่าคุณตอบได้เช่นเดียวกัน เหมือนวาบิซาบิของญี่ปุ่น เหมือนคินซุกิของญี่ปุ่น เหมือนอิคิไกของญี่ปุ่น พวกนี้มันคือคุณค่าของเขา มันคือวัฒนธรรมของเขา มันคือวิถีชีวิตของเขาที่ถึงแม้ว่าเรายังจะไม่เคยไปประเทศเขา แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันโดนเราอ่ะ มันใช่ว่ะ คือเด็ดเดี่ยว แม้แต่กระทั่งโดดเดี่ยว มีอำนาจอ่อนบางอย่างที่ทำให้ที่ดึงดูดให้ผมสนใจมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยไปซื้อหนังสือที่ชื่อว่าซิซู อันนี้เนี่ยเป็น Creative Economy ของเขามานั่งอ่าน แล้วผมก็กด Netflix เข้าไปดูปรากฏว่าเฮ้ยมันมีหนังชื่อว่าซิซูนะผมก็ไปดูหนังเรื่องซิซูต่อ พออ่านเสร็จดูเสร็จเขาก็เห็นว่าไอ้ความเด็ดเดี่ยวและโดดเดี่ยวของเขาเนี่ยมันผ่านสินค้าของเขาอย่าง Marimekko คือซื้อทั้งทีซื้อให้มันดีไปเลย อย่าไปซื้อแบบเละๆอะไรซื้อแต่ว่าซื้อแล้วคุณมีความสุขกับมันอ่ะ อ๋อแล้วเขาก็บอกว่าไอ้วิธีฝึกให้จิตใจมันทนอะไรก็ได้เนี่ยมันคือการเข้าซาวน่าอันนี้คนรู้นะคนเป็นอาจารย์ซาวน่าพอเข้าซาวน่าเสร็จกระโดดลงน้ำเลยเว้ย0 องศา ผมก็เลยอยากลองมากผมก็ไปเอาน้ำแข็งจากทองหล่อมา30 ถุงใส่ในน้ำเอาแช่เฮ้ย0 องศา ผมก็เลยกลายไปสนใจเรื่อง Ice Bath Therapy ในการดูแลสุขภาพผมเป็นขึ้นมา คุณเห็นตั้งแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่มันเป็นตัวของเขาจริง ๆ มันเป็นอะไรที่อยู่กับพวกเขามานาน มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เทรนด์ มันเป็นอะไรที่เป็น DNA ของตัวของเขาเอง แล้วค่อยๆ ดึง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 ผมจนกระทั่ง ผมยอมเสียตังค์ให้กับสินค้าประเทศเขา มันคือคุณค่ามากกว่ามูลค่านะ คุณเข้าใจตรงนี้ว่าคุณค่ากับมูลค่าไม่เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีที่อีกแบบหนึ่งที่ ทำให้เราอยากจะซื้อ อิตาลีใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็นมูลค่าอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมันก็มีคุณค่าด้วยว่ารู้สึกว่าเรามั่นใจหรือเชื่อใจในสินค้าเกาหลี ซึ่งเมื่อ 20 ปีก่อนไม่มีแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องลองแยกให้ออกก่อนว่าอะไรเนี่ยเป็นปลายทางอะไรอ่ะเป็นต้นทาง อะไรอ่ะเป็น means อะไรอ่ะเป็น ends แล้วคุณจะถึงได้แยกออกว่าอันนี้คือ soft power หรือเปล่าเอาใครคิดว่า ผมนี่แฟนคลับมิลลี่เลยครับ ร้อง The Weeknd ได้ทั้งเพลงแรปก็ยังได้เลย แต่ มิลลี่ถือข้าวเหนียวมะม่วงในโคเชล่าถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ป่ะไหนใครคิดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยกมือขึ้น กางเกงลายช้างลายแมวลายหมา สงกรานต์ เป็นไหม สงกรานต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม นะโอเค อันนี้ผมไม่แกล้งผมไม่แกล้ง ยกเว้นว่าคุณอยากจะพูดเองนะ ใครคิดว่าสงกรานต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ยกมือขึ้น ใครคิดว่าสงกรานต์ไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ยกมือให้ดูหน่อย และไอ้คนที่ไม่ยกนี่คืออะไร ใครไม่แน่ใจยกมือขึ้น ก็ยังไม่ครบอยู่ดี <laughs> ผมว่ามันคือวัฒนธรรมนะ มันคือวิถีชีวิต แต่คือผมว่าอย่างนี้ดีไหมเราสรุปกันอย่างนี้ดีไหมว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มาจากวัฒนธรรมได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวัฒนธรรมมีซอฟต์พาวเวอร์ถูกป่ะ ซอฟต์พาวเวอร์คือ end สงกรานต์คือ means มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะทำอ่ะเขาคิดไว้ก่อนหรือเปล่าว่าเขาต้องการให้คนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยสนใจอะไรแล้วเราอยากได้อะไรกับเขาอยากให้เขารู้สึกว่าคนไทยเป็นคนที่สนุกสนาน อยากจะให้รู้สึกว่าคนไทยเป็นคนที่ยอมรับความแตกต่างหลากหลายได้ diversity is way of life the Thai way แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดอะไรแค่ให้อยากให้เขามาเที่ยวเยอะๆจ่ายตังค์เยอะๆอันนี้คุณได้แต่มูลค่าแต่คุณไม่ได้คุณค่า แต่ถ้าจะเอาซอฟต์พาวเวอร์แบบโจเซฟนายคุณต้องมีคุณค่า diversity นี่คือคุณค่า ถูกไหม credibility ความเชื่อมั่น trust ใน Thailand ไอ้นี้คือคุณค่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต้องแล้วแต่ว่าคุณคิดนั้นแบบ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หมด ไม่งั้นผมยังงงเลยว่ามีอะไรที่มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์มากผมเป็นสสมา 5 ปีนะมีตลกมากเลย สมัยพวกคุณอยู่ใครอยู่ปี 4บ้างมีไหม ตอนปี 4ตอนอยู่ปี 1ตอนคุณอยู่ปี 1เป็นสสเวลาใครของงบประมาณเข้ามาทุกหน่วยงานเขาจะเขียนว่า Thailand 4.0 หมดเลยอะ สร้างถนนแบบ 4.0 ปลูกผักแบบ 4.0 สร้างเขื่อนเพื่อ 4.0 ไอ้ตอนนี้มันจะไอ้ 4.0 มันเชย มันก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยสร้างถนนเพื่อซอฟต์พาวเวอร์สร้างอะไรนั่นคือสาเหตุที่แบบผมถึงได้คิดว่าแบบมันจะพูดจนมันช้ำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วมันจะทำให้เกิดความเสียหายมากมาย สร้างเขื่อนเพื่อซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยมันจะ มีอะไรแปลกๆอย่างนี้มาโดยตลอด คราวนี้ต่อมา ก็คือ เมื่อเราเห็นภาพหรือว่าเราพยายามฉีกให้เห็นแล้วนะว่า Soft Power จากโจเซฟนายคนอายุ 87 เนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรถึงเกาหลี ไม่ได้คิดอะไรถึง Parasite ไม่ได้คิดอะไรถึง BTS ไม่ได้คิดถึงอะไรถึง Etoudi ไม่ได้คิดถึงอะไรอย่างที่เรารู้จักกันณปัจจุบันนี้แหละ คราวนี้คำถามต่อมาของผมคือว่าโอเคณปัจจุบันเนี่ยนิยามของ Soft Power ซึ่งมันก็คือคงจะเป็น Soft Power 2.0 ซึ่งนำโดยเกาหลี K-Wave ค่อนข้างที่จะชัดเจน Soft Power กับ Pop Culture เท่ากันปะ มีใครยกมือให้ดูว่าคิดว่าเท่ากันก็มันก็คือ Soft Power มันก็คือ Pop Culture อย่างหนึ่งอะ ใครคิดว่าไม่เท่ายกมือให้ดูหน่อยครับ เพราะอะไรครับ คนที่ นี่ครับ เพราะอะไรครับ Soft Power กับ Pop Culture ไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับเมื่อกี้เห็นยกมือ
ครับเพราะว่าความแตกต่างของความหมายมันคนละอย่างกันเลยครับ คือเหมือนกับว่า pop culture เป็นวัฒนธรรมที่แบบโดดเด่นในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมครับแล้วมันก็จะจางหายไปแล้วก็อาจจะ10 ปีแล้วก็มีคนกลับมาพูดต่อแต่ว่า soft power คือเหมือนที่รัฐพยายามสร้างมาตลอดระยะเวลาแล้วก็ผลักดันให้เป็นแบบจุดขายของชาติอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขึ้นอยู่กับศักยภาพของรัฐที่สามารถผลักดันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว คราวนี้สำหรับคนที่อยากจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ในแง่ของ IR ด้วย ในแง่ของวัฒนธรรมด้วย ในแง่ของดีไซน์ด้วย ในแง่ของ branding ด้วย ผมเข้าใจว่าห้องอื่นนี่น่าจะเป็นเด็ก BBA ใช่ไหมบริหารธุรกิจอะไรก็มีอยู่ แบบเขาคิดอย่างเงี้ยลองผมถามอีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะไปให้เร็วกว่านี้ละ คนที่เรียน BBA เนี่ย เกี่ยวกับการตลาดเนี่ยไหนลอง มีไหมมีใครเรียน BBA บริหารธุรกิจไหมครับ โอเค Branding กับ Marketing กับ Sales ต่างกันยังไง เพราะถ้าคุณทำผิด สมมติว่าคุณเปิดร้านร้านหนึ่งแล้วคุณทำสามคนร่วมกัน แล้วคุณไปทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาหนึ่ง แล้ว คุณแยกไม่ออกระหว่าง branding คืออะไร marketing คืออะไร sales คืออะไรนี่พังเลยนะ คือคุณเอาคนที่ทำ sales เก่งไปทำ branding ก็พัง คนที่ทำแบรนด์เป็นเนี่ยแต่ขายไม่เป็นก็พัง ครั้งที่สามอันนี้ต่างกันยังไง
ก็สำหรับในมุมมองของผมครับก็คือว่าในส่วนของ branding เนี่ยเราจะมองว่าเราเป็นใครเราทำเพื่ออะไรเรามีจุดยืนคืออะไรหรือว่า vision ของเราคืออะไรแต่ว่าในด้านของ marketing แบบเนี้ยครับเราจะมองว่าเราทำอะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับคนที่เรามองว่าเขาเป็นกลุ่มลูกค้าครับให้กลับเข้ามาหาเราได้มากขึ้นส่วนด้านของเซลล์ครับคือเราจะเข้าไปหาลูกค้าด้วยวิธีการไหนประมาณนั้นครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว โอ้ใช้ได้เยี่ยม Branding is what you are. Marketing is what you do. Sales is what you say. Branding คือเรามีตัวตนอยู่ทำไม อันนี้นี่คือผมอาจจะเขาอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยนะ <laughs> อาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยในห้องนี้นะเป็นสาย capitalism เราเป็นสาย socialism ใช่ไหมรัฐศาสตร์ นี่ซ้ายนั่นขวาอยู่นู่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แต่ที่อยากจะให้เขาพูดขึ้นมาเพื่อให้ที่เหลือได้เห็นภาพ ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอันเนี้ยจากสินค้า หรือเปลี่ยนจากบริการแล้วเป็นประเทศ nation branding nation marketing หรือว่า nation sales เนี่ยมันก็ต่างกันนะ คือการจะขาย มะม่วงน้ำดอกไม้ให้มากขึ้น มันคือ sales ถูกป่ะ แต่การที่บอกว่าเราคือ ประเทศตัวตนของประเทศไทยคืออะไรเลยยังต้องเป็นอะไรที่รัฐบาลและนักการเมืองและคนรุ่นใหม่ต้องมาช่วยกันคิดว่าประเทศไทยคืออะไรอะ เหตุผลของการมีอยู่ของประเทศไทยคืออะไร ในมุมมองของชาวต่างชาติ เราต่างจากประเทศอื่นยังไง อย่ามาตอบว่า Amazing Thailand นะ ผมบอก Amazing India มันก็ Amazing วะ Amazing Brazil มันก็ Amazing เหมือนกันแหละ มันไม่มี identity อะไรเลย ถูกไหมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเมื่อมันตรงกันเท่าไหร่ มันคือ brand identity มันคือ authenticity ของ เมืองนั้นของประเทศนั้นของสินค้านั้น Soft Power กับ Creative Economy ก็เป็นในลักษณะอะไรคล้ายๆ อย่างนั้นเช่นเดียวกันกลับไปหน้า Orange คราวนี้ไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่นอกจากในห้องนี้นะครับ ในห้องนี้ผมเชื่อว่าคุณเข้าใจแล้วว่าไอ้ soft power มันจะเป็นแบบ foreign policy เป็น IR มากกว่าเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่สิ่งที่คนไทยทำนะส่วนใหญ่นะครับ รวมถึงสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ย ผมเสนอคำใหม่เพื่อแลกเพื่อพูดให้มันตัดกันให้ขาดไปเลยว่าเอ้ยเราจะทำ soft power ก็คือหมายความว่ารัฐมนตรีต่างประเทศต้องเลิกโหวต ไม่ออกเสียงเมื่อมีประเทศใหญ่ๆรุกประเทศเล็กๆไอ้อย่างเงี้ยคุณไม่มี soft power เลยเหรอเพราะคุณ no words no weight ถูกไหมไม่คุณ no words no weight คุณไม่มี credibility อะไรไม่มีใครสนใจ อันนั้นนะ soft power ก็แยกไปอีกเรื่องหนึงแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเรื่องเกี่ยวกับ entertainment น่ะก็แยกไปอีกเรื่องหนึ่งเวลาถามมันจะได้ตอบให้มันตรงคำถามว่าตกลงผมไปที่กระทรวงวัฒนธรรมหรือผมไปที่กระทรวงต่างประเทศ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆศัพท์คำนี้ก็เรียก orange economy โชคดีตรงกับสีพรรคผมพอดีเลย แต่ผมไม่ได้คิดเองนะคำว่า orange economy ตอนนี้เป็นศัพท์ที่รัฐบาลและทุกประเทศกำลังใช้เขาไม่เรียกแบบ soft power policy ก็ soft power policy แต่ orange economy policy ก็ orange economy policy ถ้าฝั่งซ้ายนะเขียนว่า innovations you may not know were from Latin America กับ Caribbean มันคือสิ่งที่ หลายประเทศหลายทวีปกำลังคิดอยู่ตอนนี้ สหประชาชาตินะครับ สหประชาชาติบอกว่า the creative economy, also known as the orange economy, is an evolving concept based on contribution and potential ของ creative assets แล้วก็สิ่งที่ develop มาเพื่อที่จะเป็น contribution ให้กับเศรษฐกิจ มีเรื่องเกี่ยวกับ culture มีเรื่องเกี่ยวกับ content อะไรพวกนี้เกี่ยวข้อง ผมก็เลยต้องบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราอยากจะมาทำเรื่องฟิล์ม เรื่อง festival เรื่องมวยไทย เรื่องอาหารไทย โอเค แต่มันเรียก orange economy มันไม่ได้เรียก soft power ยกเว้นว่าคุณดีไซน์ให้ orange economy เนี่ย ไปให้ประเทศอื่นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะแล้วถ้าเป็น orange economy เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่ มูลค่ามากกว่าคุณค่าทำไงให้หาตังค์เข้าประเทศเยอะๆ ผมไป อีกซอสหนึ่งของข้อมูลที่เอามาเล่าให้คุณฟังนี่ก็คือว่าผมบินไปที่เกาหลี เพื่อไปดูคนที่รับผิดชอบเรื่องคอกค่ามา แล้วก็ถามเขาว่าตกลงคุณที่คุณทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมของเขาถ้าจะตอบสั้นๆนะ มันก็คือ Orange Economy K-Wave ที่มี Soft Power คิดข้างในแล้ว เขาทำ Parasite เพื่อที่จะโชว์ให้เห็นว่าคนเกาหลีใต้เกลียดความเหลื่อมล้ำเขาทำหนังขึ้นมาเพื่อที่จะเตือนว่าให้เผด็จการ ไม่มีที่ยืนอยู่ในสังคมเกาหลีใต้อีกต่อไป เป็น Creative Economy ที่ได้รางวัลได้ตังค์แต่ในขณะเดียวกันมันมีคุณค่าที่ฝังลึกเข้าไปในคนเกาหลี และคนทั่วโลกให้ได้เห็นว่าคนเกาหลีเกลียดความเหลื่อมล้ำมากเป็นที่สุด มันเป็นอย่างนั้นในมุมมองของเขานะ คราวนี้โอเค เมื่อพอชวนพวกคุณคิดแล้ว อันนี้คือถ้า ที่พูดมาจำไม่ได้เลยนะ หรือว่าหลับไปครึ่งทาง แล้วเนี่ยสไลด์นี้สำคัญที่สุดจริงๆ ถ้ามีเวลาให้ผมพูด 5 นาที ผมก็พูด 5 นาทีแล้วผมก็กลับก็คือสไลด์นี้ มันคือแบบ สิ่งที่เราพยายามช่วยกันถก ช่วยกันปั้นหม้อ porcelain จนกระทั่งให้มันออกมาเห็นภาพให้ชัด ว่ามันเกิดความแตกต่างกันในระดับความคิดยังไง เพื่อปนความช้ำแล้วก็ปนความมั่ว ปนการเอากางเกงมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ปนเรื่องไปชวน festival มาเยอะๆ แล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมด ถ้า ซอฟต์พาวเวอร์ 1.0 ก็คือบนสุดแล้วผมเชื่อว่ายากสุดแล้วก็ตรงกับที่พวกคุณเรียนมากที่สุดนะ มันก็คืออำนาจอ่อนการที่ทำให้คนอื่นทำตามสิ่งที่คุณต้องการผ่าน cooperation โดยการแนะนำเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม เรื่องเกี่ยวกับคุณค่าทางการเมือง อันนี้ผมว่าสวีเดนเนี่ยชัด สวีเดนบอกว่าคุณค่าความหลากหลายทางเพศ กับคุณค่าของคำว่าคนเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์หรือไม่เป็นชาติพันธุ์ อันนี้สวีเดนก็เป็นอันหนึ่งฟินแลนด์เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าตรงและทำให้และดึงผมเข้าไปคิดเหมือนเขาได้ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ อันนี้เนี่ย Orange Economy ก็คือสิ่งที่ผมเพิ่งแนะนำแล้วต่อไปนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเรียกมันว่า Orange Economy มากกว่า Soft Power แต่ถ้าคนที่ไม่เคยฟังหรือไม่ชวนคิดกันมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เราอาจจะเรียกมันว่า Soft Power 2.0 ก็ได้ ก็คือ Soft Power 2.0 ที่มันมาต่อจากด้านนี้ที่ใช้ ใช้ content ใช้ creativity หรือใช้ culture ในของเกาหลีในการขาย แต่มันต่างกัน 2 อันนี้ตามตรงนี้เลยครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเป็น soft power แบบนี้ที่มันตรงตามตัวอักษรเป๊ะๆนะเขาเน้นที่คุณค่ามาก่อนมูลค่า ในขณะที่ข้างล่างเขาคิดเม็ดเงินมูลค่า มากกว่า หรือเท่ากับคุณค่า ถ้าได้ตังค์ด้วย แล้วก็ได้โปรโมทความเป็นเกาหลีไปด้วย โอเค แต่ถ้าเอาแต่ตังค์อย่างเดียวก็ถือว่าเป็น creative economy อย่างหนึ่ง เป็นแฟชั่น เป็น food เป็นอะไรต่างๆ ที่อยากจะทำ ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะดึงคุณเข้ามา เขาจะไม่ดันลงไป ยิ่งไปบอกว่าเป็นว่าสิ่งนี้ของฉันเนี่ยเป็น soft power นะ อำนาจมันลดทันทีเลย คือมัน fake แล้วอะ ถึงขนาดว่าคุณต้องมาตะโกนบอกว่าแม่งคือ soft power เนี่ย มันลดอำนาจไปด้วยตัวของมันเองแล้วไม่ว่ามันจะคืออะไรก็แล้วแต่ แต่อันนี้เนี่ยมันมีทั้งดันทั้งดึง ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมคอนเทนต์ถึงเล็กที่สุดแล้วมาบนสุด แล้วต่อด้วย creativity และ culture วิธีที่ผมดีไซน์สไลด์เนี่ยมันมีเหตุและมีผลของมันอยู่ ต่อมาอันนี้เนี่ยเมื่อกี้มีน้องคนข้างหน้าบอกแล้ว ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นระยะยาวมากกว่าระยะสั้น ไม่ต้องสั้นขนาดนั้น สั้นไป ยาวกว่านี้อีกนิดนึง แต่ข้างล่างเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสั้นมากกว่ายาวเพราะฉะนั้นการที่มีการกินยืนกินลูกชิ้นบุรีรัมย์อันนี้ถือว่าเยี่ยม สามารถสร้างมูลค่าได้มากมายมหาศาล แล้วมันก็ไปได้รุนแรงมากไปได้ไกลมากข้าวเหนียวมะม่วงเยี่ยม แต่ว่ามันก็คือจะอยู่ได้ในระดับหนึ่งตอนนี้ก็คือ เราก็อาจจะไม่ได้นึกถึงอะไรนั้นขนาดนั้นแล้ว มันจะสั้นมากกว่ายาว แต่ข้างบนมันจะยาวมากกว่าสั้น ความคินสุกิก็คือ คินสุกิก็คือว่าใครรู้จักคินสุกิบ้างไหม คินสุกิก็คือว่ามันมีความงดงามในสิ่งที่มันพังทลาย ถึงแม้ว่าแก้วนั้นจะแตกเขาจะเอาคนญี่ปุ่นจะเอาทองมาทำให้มันกลับมาเป็นแก้วเหมือนเดิม แล้วคุณค่ามันก็ยังอยู่แล้วมันก็จะสวยกว่าเดิม อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กันมาเป็น100 200 ปี แล้วจะอยู่อีกตลอดไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าใครอินกับเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะรักญี่ปุ่นเขาก็เราก็จะคิดเหมือนเขาไปเลยอะไรประมาณนั้น อันต่อมาอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเป้าหมายมากกว่าวิธีการ อันนี้คือ ends มากกว่า means อันเนี้ยคือ means มากกว่า ends คือเป็นเหมือนกับ เป็นวิธีการที่อาจจะสร้าง soft power ก็ได้หรือไม่สร้าง soft power ก็ได้ เอาง่ายๆสองเอาแค่ครึ่งนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งนั่นนะ soft power อย่างที่บอกมาจาก Orange Economy ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า Orange Economy สามารถสร้าง soft power ได้ ยกตัวอย่าง ที่เกาหลีเหนือนี่คนก็บอกว่าชอบดูบาสกันเนาะแอบดูบ้างเลยนะชอบดู NBA บ้าง ถ้าเกิดคุณ Google ตอนนี้ผมว่าน่าจะมีรูปของเดนิส รอดแมน นะชิคาโกบูลส์เคย มีรูปคู่อยู่กับอดีตประธานาธิบดีเกาหลีเหนือ เป็นสปอร์ตอย่างหนึ่งใช่ไหมเหมือนอย่างที่รัฐบาลไทยอยากจะทำเรื่องมวยไทยถูกไหมถามว่าคนเกาหลีเหนือคิดเหมือนคนอเมริกาไหมคุณว่า ถึงแม้ว่าเขาคลั่ง คอนเทนต์หรือว่า culture ของคนอเมริกันมาก ไม่ แสดงว่า มันเป็น creative industry อย่างหนึ่ง มันเป็น culture อย่างหนึ่งของคนอเมริกัน แต่มันไม่ได้มี soft power ใดๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนวิธีคิดอะไรเลยของคนเกาหลีเหนือถูกไหม อันที่สองให้คุณเห็นภาพขึ้นไปอีก ในตะวันออกกลางนี่กินโค้กเยอะมากเลยนะ แล้วก็ชอบทอมครูซ Mission Impossible ถามว่าคนตะวันออกกลางนี่ despise คนวิธีคิดเหมือนอเมริกันปะ พอเห็นภาพยัง ว่า soft power มาจาก creative economy ได้มาจาก orange economy ได้ แต่ไม่ใช่ทุก orange economy สามารถสร้าง soft power ได้ อันนึงเป็น means อันนึงคือเป็น ends ถ้าคนสร้างหนังสร้างละครสร้าง Broadway show เขียนหนังสือทำกับข้าวทำแฟชั่น ผลิตสินค้าทำ e-sport แต่ไม่ได้คิดไปอีกระดับชั้นหนึ่งว่าเขาต้องการสร้างคุณค่าแบบไหน ให้กับสิ่งที่เขาจะ create อยู่ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องเชื่อมโยงกัน คราวนี้คนที่เก่งเรื่อง Orange Economy ที่สุดในโลกตอนนี้คงไม่มีใครคิดว่าเกินเกาหลี คำถามคือทำไมต้อง Content Creativity แล้วก็ Culture ต่างกันไหมครับสามอัน ไหนใครว่าต่างยกมือให้ดูหน่อยครับ ไหนใครว่าไม่ต่างยกมือให้ดูหน่อยครับ ไหนใครไม่แน่ใจทำให้ดูหน่อยครับ โอเค ผมไปเยี่ยมคอกค่าใช่ไหมคอกค่าก็คือคนที่รับผิดชอบ สิ่งที่พวกเราเสพติดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเกม ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นหนัง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ ทุกอย่างเนี่ย ต้องสามารถ นำเสนอทั่วโลก ผ่านอินเทอร์เน็ต ด้วยต้นทุนที่ถูกที่สุดเสมอ เขาจะไม่เริ่มต้นด้วยการบอกว่าเฮ้ยเรามาทำให้คนมาเที่ยว festival ที่เกาหลีกันเยอะๆหรอก เพราะเสี่ยง แพงยาก เพราะฉะนั้นการสร้างคอนเทนต์ของเขาจะเป็นหัวหอกของ Orange Economy เสมอ เขาจะทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญที่เกาหลีกลายเป็นประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตสูงและเร็วที่สุดในโลก เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกันตรงนี้ที่บอกว่าโอเคเราจะใช้คอนเทนต์เข้าไปก่อน คราวนี้ผมก็บอกว่าคอนเทนต์ที่มันล้มเหลวมีไหมวงเกิร์ลแบนด์บอยแบนด์ซีรีส์ที่ไม่ดัง มีไหม บอกมีแต่แล้วไงอ่ะเพราะต้นทุนมันนิดเดียว ก็คือไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทำ festival ทุกเดือนแล้วคนไม่มาแล้วเราเสียตังค์เป็นมหาศาลบอกว่าจะสงกรานต์นานๆแล้วคนไม่มาขึ้นมาอะไรสมมติ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Orange Economy เนี่ยก่อนที่จะคิดเนี่ยเขาจะคิดเรื่อง content ก่อน พอ content เสร็จปุ๊บ ก็ค่อยมาทาง Creative Economy Creative Economy ก็คือการใส่ดีไซน์เข้าไป การสร้าง branding เข้าไป การทำความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ในเพลงใหม่ๆ ต่างๆ ที่ใช้ทำให้คน เสพติด ซึ่งพวกนี้ต้องขอใส่เข้าไปว่า soft power อันนี้เนี่ยใช้ hard infrastructure ทุกเพลง ทุก beat ทุก hook ใช้ AI จับหมด ว่าทำแบบไหนที่โน้ตแบบไหนที่มันจะอยู่ในหัวกังนัมสไตล์นี่เขาใช้ hard infrastructure ใช้ขอโทษนะลุงแก่แล้ว เลยต้องยกตัวอย่างให้นะน้องก็หัวเราะตัวอย่าง <laughs> ทุกเมโลดี้ที่ใช้เนี่ย คือใช้ AI ใช้ hard infrastructure ใส่เข้าไปไม่ได้ใส่ตามความรู้สึกอย่างเดียว มันถึงได้ออกมาเป็น creative industry อย่างเขาได้ สุดท้ายค่อยตามมาด้วย culture ความเป็นเกาหลีว่าโอเคคุณเราต้องไปเที่ยวเกาะนี้ เราต้องกินจาจังเมียนอย่างนี้ เราต้องกินมาม่าเขาใส่เนื้อสันเหมือนใน Parasite แบบนี้มันก็ค่อยไล่ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ